วันที่สี่ของ เค แอล Trip นะครับ เรา เดินทางกลับวันนี้เนาะเราว่าไฟเราเลื่อนไปสามชั่วโมง นะครับ เราก็เลย เดินมาเก็บตกที่เรายังไม่ได้แวะ นะครับ ก็คือเดี๋ยวแผนวันนี้ ไปดูโรตีเนื้อเหมือนเดิม เนาะเมื่อวานไม่ได้กินนะครับ เราก็เราจะไปกันย่าน Chinatown นะครับ ร้อน อ่าต่อคิวนะครับ โอเค มาดูคิวกันเนาะ วันนี้คิว ประมาณหนึ่งนะครับ โอเค น้อยกว่าเมื่อวาน โอเค
มือเต็ม
เรากินคนละอันหรือว่าไงดี
ผมว่าสองสองคนอันดีกว่าเพราะมันใหญ่
คนละอันหรือว่าสองคนละอันเอาอีกแล้ว
นี่คน
เอาเราไปกี่อันน้ำมันอ่ะ
เอาสองคนอันดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เดินไปหลายที่เนาะเราได้กินหลายอย่างนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับทุกคน
สู้
มาทริปนี้เป็นยังไงกันบ้าง
ๆสนุกมาก
สนุกครับ
ร้อนมาก
เราฝากถึงเพื่อนไหนไหมเพื่อนไหน
ไหน รอบหน้ามานะ มาเอง มาเอง
ต้องมาแล้วมาเองกูไม่มาแล้ว
อ่ะมาดูกันนะครับ น้องพีเป็นคนแรกนะครับ ที่จะลองเมนูซาลาเปาเนื้อนะครับ
กินไม่ไหวกินไม่ไหวตัว
เป็นไงบ้างครับ
แหวกให้มันเจออากาศเลยแหวกให้มันเจออากาศ
ตัวเนี้ยเขานะผมว่า มัน เข้มข้นอ่ะ แล้วก็แป้งมันกรอบข้างใน
ถ้าจะตามมากินต้องมาย่านไหน
กินบินตังร้านชื่อมน Chinese Beef เอ่อ Chinese Chinese Beef โรตี
อร่อย
เดินทางไป เอ็ม อาร์ ที นะครับ ไป Chinatown
เรากำลังเดินทางไปที่ Chinatown นะครับ ไปแพลตฟอร์มไหนครับคุณนาย
Platform two.
แพลตฟอร์ม ทู นะครับ เดี๋ยวดูว่าหลงไม่หลง
ครั้งแรก
โอเค
ไปกันต่อ
โดยเราจะนั่งรถไฟจากสถานีบูกิตบินตังไปที่ Chinatown นะครับ
เนี่ยตอนนี้หกนาทีนะครับก็เกือบล่วง
อันนี้แหละห้านาที ไม่เป็นไรรอก็ได้
อ่า ก็เดี๋ยวใช้เวลาประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วเราถึง Chinatown กันนะครับ อ่า ก็ชื่ออะไร
อีกสองนาทีมาใหม่ มาปะเนี่ย อ๋อ อีกสองนาทีออกหรือเปล่า คือมันมาจอดแล้วก็ห้านาทีออก คุณต้องถ่ายคนที่มันมีไมค์ด้วยดิ คุณเอาไปอยู่ใกล้คนไม่มีไมค์มันก็เงียบกริบไปดิ
เรา อยู่ในสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับ สาขาศูนย์ประชุมแห่งชาติ
ใกล้เกิน อะไรติดฟัน
ตอนนี้อยู่อยู่สถานีศูนย์ประชุมนะครับ ก็เดี๋ยวใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับจะ
เชื่อไม่ได้เลยอ่ะ สาม
สามครับก็ไม่เกิน
เราไปสถานีเปอร์ซาสนินะครับ เป็น Chinatown
มาเดกาเดี๋ยว
สามสถานีก็ปาไปเกือบสามสิบบาทแล้ว อันนี้เขาเท่าไหร่ครับ ก็ไม่ถึงสิบบาทเนาะก็เห็นเห็นถึงศักยภาพของทางภาครัฐครับว่าว่าว่าลดความเหลื่อมล้ำได้มากแค่ไหนเนาะนะครับไป
พูดไปเรื่อยไปเปื่อย
ไปตัดแล้ว
ไม่มีมือถือ
ขึ้นทางไหนเร็วใช่ไหมไม่เหลือ
Perhatian kepada para penumpang disebabkan penutupan jalan di kawasan K L C C dan Ampang.
โอไฮ ไปครั้งเดียวแล้วเลิกไปเลย
ไปครั้งเดียวแล้วเลิกไป
สิ
อ่าใช่
มันมีทางนู้นเหรอตรงนี้มีทางออกปะ
แต่ต้องมายื่นแล้วหย่อนกระเป๋า
เลี้ยวขวา แล้วก็จะมีมัสยิดสีฟ้าอยู่ตรงนี้ ถ้าใครดูรีวิวมามันจะมี River of Life อะที่แบบเป็นโชว์แสงอะก็คือเนี่ยเดินตามน้ำน้ำเน่าเนี่ยไป ระวังถือตกน้ำนะ <laughs> ปลาเดี๋ยวเราไป Chinatown ก่อน
ไปครับ พาไปเยาวราชเยาวราช ตอนนี้ถึงแล้วครับก็เดี๋ยว ไปทำกิจกรรมกันนิดหน่อยนะครับก็คือตลอดกิน
อะไรวะ
อ่ะ มีทุกอย่างอาหารแดกได้ทุกอย่างอยากแดกอะไรก็แดก ไม่แดกไม่ไม่แดกไม่ต้องแดกเนาะ โอ้ยร้อนเหลือเกิน
คือคนไทยชอบมาอยู่ย่านนี้
โอเคกลับ
ตึกที่สูงอันดับสองนะครับ
ชื่อตึกว่ามหานคร
มันชื่อว่าตึกไอ้นี่ Pencil Tower
อ่าจะเห็นปลายแหลมนะครับ
เรา
เอาไว้จรดปากกา
เราจะกินก่อนหรือเราจะไปดูช็อกโกแลตก่อน
เราต้องกินก่อนเพราะตอนนี้เราเริ่มหิว
ทุกคนเบะปากหมดเลยอ่ะ
อิ่มอยู่ ไปช็อกโกแลตกันก่อน
เราเอาแก่กันได้ปะวะ
ไม่มันอิ่มอยู่
ก็สำหรับ ใครที่มากัวลาลัมเปอร์นะครับ แล้วมาเดินย่าน Chinatown หรือว่าเดิน พื้นที่มันที่เป็นพื้นที่เปิดเนาะก็แนะนำหาเสื้อบางๆระบายอากาศดีๆเดินดีกว่าเพราะว่าอากาศร้อนเหมือนเมืองไทยนะครับอ่าร้อนกว่าด้วย
นี่ร้าน
นะครับหาเสื้อที่มัน
นี่ร้านชาเขียว ที่พี่ถ่ายให้ดู
ระบายอากาศดีแห้งไวผมว่าตอบโจทย์นะครับ
เดี๋ยวเราไปกินก่อนใช่ไหม
ใช่อันนี้ลืมทา
เอาไง กินแล้วก็ค่อยวนมาทีเดียว
ไหวกันหรือเปล่า
โอเค อันนี้ร้านชาเขียวนะครับ
ว้าว ยอด ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ ทุย
สิ เอากล้อง ครับเดี๋ยวเราจะเดินไป Petaling Street นะครับ เพลงนี่แหละ มามา มาเลยครับมาเลยครับ สำเพ็งไง ก็คือเรามาซื้ออันนี้ไงกระเป๋าตังค์ให้อันนี้ ซื้อกระเป๋าตังค์ให้แฟนหรือเปล่าจูเนียร์ โอ้ยแท้ออกช็อป
ฝากไว้ก่อนเถอะฝากฝากรอพอไว้
นี่เรามีลาบูบูด้วย
อยู่ครับ
Yes, come, come have a look. ฟังเหรอป่ะ Come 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 have a look. Come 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 have a look.
Open World ปะ อ่ะ
มาดูอะไรเงี้ยพี่
เออ
ทรง
เออ มามามาดูก่อน
สำเพ็งหรือว่าอยู่ คลองถมเนาะ
ไม่ไหนเลย
ทุกมีทุกอย่าง นะครับสักกระเบือยันเรือรบยก
อ๋อ
ใช่ใช่ jackfruit เนี่ย jackfruit แปลว่า ขนุน อันนี้คือร้านหมี่ฮกเกี้ยน โอเค เรา เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไป เราเริ่มกันด้วยร้านหมี่ฮกเกี้ยนเจ้าดังประจำถิ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะครับ เชิญครับไปครับ Table for seven seven people.
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่รู้
อ่า
ถึงแล้วครับ
โอเค
ซิทดาว
โอเคครับเนาะก็เราจะมากินผัดหมี่ฮกเกี้ยนนะครับร้านดัง คิมเลียนคีอยู่ Chinatown เค แอล เนาะ โอเค
น่ากิน
นี่เราจะกินอันนี้แหละอันนี้อร่อยมาก
น่ากินทุกอย่าง
เนาะแล้วก็ พี่พีจะลองอันนี้ก็ได้นะ claypot อ่ะ
ทุกอย่างอันหนึ่งครับ
กูกินคนเดียวห้าร้อยกูบอกก่อนถ้ามันทุกอย่างละหนึ่งก็ต้องเต็มตังค์นิดนึง
เอ่อ claypot เป็นอะไรพี่เป็นเป็น เป็นข้าวเหรอพี่หรือเป็นอะไรอะ ไหนอะ ที่มันเป็นปลาหมึกอะ
ไม่มันอันนี้ป่ะ มันเป็นไก่ป่ะ
แต่ข้างหน้ามันมีกุ้งเหมือนมีกุ้ง
ไหนไหน
ไอ้ใครเป็นหน้าแรก
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไอ้กูต้องมานั่งนี่ต้องมานั่งฝั่งนี้
ทำไมอะ
อ่าเรื่องมึงเป็นโฆษกไอ้สัตว์
นึกมามาทายก
อ๋อ เออมึงจะนั่งอยู่เรียงกัน เออไป อ่าได้เรื่อง
นี่มันคืออันนี้เหรอพี่พี อันนี้ป่ะ
ไหนอะพี่
Claypot Pork Belly with Salted Fish ป่ะ
ตัดยังไงไม่มีของ
ไหนวะพี่หน้าไหนอะหน้า หนึ่งสี่หนึ่ง
แต่หน้าใสอยู่นะ
ก็
นี่ไง
หน้ามีกล้องดีไหม
หนึ่งสี่สี่
เดี๋ยว เรามารอดูว่า
หรือว่าพี่ดูอันไหนมา
สั่งอะไรบ้างนะครับ
น่าจะคนละอันพี่
มึงดูอะไรมา
แต่บอกเลยว่า
ที่มันเป็นเหมือนอบวุ้นเส้นคนละร้านพี่
ไม่เบาแน่
อ๋อเหรอ
คนละร้าน
ตรงนี้ไม่เบา
แต่อันนี้มันมันมันอบกับข้าวหรือเปล่า
มาสุดท้ายแล้ว เรารอไปดูกันว่าเราสั่งอะไรบ้างนะ ก่อนก่อนอื่นนะครับพอมาถึงแล้วเนี่ยทางพนักงานเนี่ยเขาจะมาเสิร์ฟถ้วยอย่างนี้นะครับ มันคือซัมบาลนะครับ feel feel กลิ่นมันคล้ายๆกับกะปิ
เหมือนเต้าเจี้ยว
กะปิใส่กับน้ำปลาแล้วก็มีเต้าเจี้ยวผสมด้วย เนาะเอาไว้เหมือนกับเพิ่มรสชาตินะครับ นะ ก็เขาจะมีจานแบ่งมาให้แล้วก็ใส่ไปโชะ แบ่งมาให้ทุกคนเลยโชะ
พอแล้ว
เพราะว่าเรากินไม่เยอะนะโอเคอ่ะแบ่งกันไปคนละถ้วย
เขาด่า
ใส่ไปดีน่าจังเลย
โอเคแบ่งกันไป
ตักนิดจังเดี๋ยวเขาด่า
เอ้ยเขาให้ถ้วยมันปก
พอแล้ว
พี่โค้กบ้านเขาเปรี้ยวหรือเปรี้ยวหรือหวาน
ปกติกูลองกินแล้ว
ปกติ
ลองกินแล้ว
แต่
อ่ะมึงลองกิน
แต่หนูว่าเป๊ปซี่อะไม่เหมือน
แล้วแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วโค้กแล้วโค้กมึงอ่ะกินที่ไหนเปรี้ยว
พวกกูทำ พวกคุณได้ทำกันบ้าน
ไม่รู้เหมือนกันพี่
โค้กวานิลาออกก็เมืองไทยมีแล้วไงโค้กวานิลาที่นี่มีขาย
กิน
ที่พี่มิกเอามาให้กินอร่อย
ลูกอมฮิมาลายันได้ซื้อกันยัง
ลูกอมมีมารยาทอันไหนอะพี่
ซื้อ ซื้อยัง ถูกมากห่อละประมาณเท่าไหร่สองลิง
วิ่งก็สิบหก
เค้กใช่สองลิงประมาณสิบหกสิบสองสามลิงอ่ะ
แต่รสชาติไม่เหมือนไทยนะอร่อยกว่า
ที่พี่เอามาเพราะว่าลองที่เราไปลองในเซเว่นแล้วที่นี่อร่อยกว่าจริงมันเหมือนเกลือของมันจะไม่ใช่เหมือนเกลือไอโอดีนอ่ะของบ้านเรามันเป็นเกลือไอโอดีนเลยนะแล้วก็นี่คือบรรยากาศนะครับด้านหลังของเรา เขากินกันเงียบมากโต๊ะเราแม่งเสียงดังสุดแล้วตอนนี้
นะครับก็ มามารยาททางโต๊ะอาหารเนาะ นะ
ใช่แต่ว่า
ไว้
พอดีพอดีช่องเราช่องเราดังไงช่องเราดัง ช่องช่องเราดัง
ได้
ผมว่าผมว่าโต๊ะเราอย่าพูดถึงมารยาทบนโต๊ะ
ไม่มี พูดไม่ได้เรื่องนี้พูดไม่ได้ ครับ
ดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
โอเค ตอนนี้น้องเริ่มไม่ไหวแล้วน้องเราเริ่มน้ำตาลในเลือดสูงแล้วตอนนี้
นี่ตาปิดเหรอ
เมื่อกี้ลอยแล้วอ่ะเมื่อกี้ก็อ้องแล้วอ่ะไอ้เต้อ้องไปแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะทุกคนต้องชอบแกล้ง
ไอ้เต้กินน้ำเยอะเลยมึงอ่ะเนี่ยลอยแล้วมึงอ่ะ
โอ้ยซัดน้ำตาลต่อเลยเนี่ย
ฮกเกี้ยน
โอเคที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นะครับ
เหมือนมาอย่าง
โอเคเรียกว่าหมี่ฮกเกี้ยน นะครับ ทุกคนก็กำลังรุมถ่ายรูปกันอยู่เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ตะเกียบเลย
ดูตักใส่ของตัวเองก่อนเลย
ร้อนหมด เดี๋ยวมือสั่นมือสั่น
เอาช้อนตักเลยเอาตอนนั้นตักเลย อ่ารอแล้ว
ลองลอง โอ้ย มึงมึงเอาจานวางดีๆ
มาอีก
พี่ก็ได้เป็นของเล่นเนี่ย
ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
แล้วพวกปล่อยไม้แล้วไหม
เออเออ
อืมเรียบร้อย
อืม เส้นเขาก็สั่งเป็นซอสนะครับแล้วก็ออกรสแบบ อ่อนๆเป็นเค็มๆหวานๆอร่อยครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
อะไรเนี่ย เราจะเก็บ
อ่ะหมุนไปดิ
อืม
เอ๊ะอ่านอันนี้ไปอ่ะ
มันจะมีความปลาหมึกนิดนึง
ราดหน้าวะ
แค่มีปลาหมึกมีปลาหมึกเค็ม นี่ลองปรุงด้วยนี้ได้
ที่นึกไม่ออกว่ามันคืออะไร
ยังถ่ายอยู่นะแต่ว่าไม่มีเสียง เสียงอยู่ที่ไอพีกับพี่
ฮัลโหล
ตอนนี้ถ่ายเหรอ
ใช่
ถ่ายหน้าตุ้นอยู่เลยเนี่ย
ตะเกียบตะเกียบเขา
นี่ไงพี่
ตะเกียบจะทิ่มตายแล้ว ตะเกียบจะทิ่มตายแล้ว
ไอพีลากจานมาไม่ต้องหมุน
โจ๊ะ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 เสร็จใช่ไหม
เอาพี่
เอาไม่ตักอ่ะตักคนดิ
ตักเลยพี่เอาผมตะเกียบเลยนะพี่ตักเลย
ไม่ถ่ายแล้วนะ
กันหมดแล้วเอาเอาเอาใส่ให้กับให้จริง
ก็ยังยังยังพี่ยัง
เหมือนเหมือนถั่ว
มาถุงวะ
แพงกว่าบ้านเราเฮ้ยอันนี้ที่พี่บอกอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันคล้ายๆกับที่นี่เลยอ่ะ
มาลอง กินเลย คือตั้งแต่แม่เขาขายอ่ะวันนี้เอามาตายแล้ว
มาดามถัง
เอามาตายแล้ว
อืมอร่อย
อันนี้เป็นขายหมด
ข้างในมันนิ่ม
แล้วก็อันนี้ปกติมันก็ดังน้ำเต้าหู้แต่ว่า ที่ว่าน้ำเต้าหู้มันก็น่าจะเหมือนกันเป็นเจ้าดังเลยนะว่ากันต่อ ถ้าเรา มีไหว เดี๋ยวเราไป เดินเล่นถ่ายคอนเทนต์ก่อน เฮ้ยพิธีกรไม่มีอะไรพูดหรอ
อยู่ไหนวะเนี่ย
พิธีกรคุณเป็น เอ๊ะนี่เหมือนกล้วยทอดเลยอะ
อ่ะเติมได้นะ
ไอพี่ขอขอสองสีนี่หน่อย
ใช่ใช่ ตอนแรกนึกว่าแบบว่าตอนเรา delay หกชั่วโมงไปเครื่องรถนะ เติมไม่ได้
มันแพงอุ้ย Attack on Titan
รถไฟ
อ๋อมันเป็นของอะไร ไม่ใช่ Attack on Titan การ์ตูน
นี่อะไรวะ
หวานหวาน
สีขาวอร่อยวะ
มึงแบตหมดป่ะ
ไม่หมด
หมด
จะอร่อยเหรอ อ๋อนี่มัน คือที่นั่งโรงหนังหรือเปล่า
โอเค ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ไลฟงลาล่านูโดนะครับ เป็นร้านมิชลินเนาะ เมนูดังของเขาก็คือก๋วยเตี๋ยวหอยลายเนาะ เป็นเส้นหมี่นะครับ แล้วก็ใส่เหล้าจีนด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ราคาตามนี้เลย โอเค
ข้างหลังเขียนเออข้างหลังเขียนว่า
แล้วพูดภาษาอะไร พม่า
มาเลย
บ้านเขามันจะขึ้นไปนอนปะล่ะ
นี่ไงที่พี่เต้อยากกินอ่ะข้าวเกรียบ
คือโป๊ะเขาเรียกคือโป๊ะปะ คือโป๊ะ คือโป๊ะ
อ๋อคือโป๊ะที่มันเป็นทอดทอด
รู้จักปะ ที่นี่เรียกคือโป๊ะ
อ๋อที่มันเป็นที่ตลาดที่เคยเห็นที่ตลาดตะวันออกคือโป๊ะ
ที่ไอ้นายชอบกินอ่ะ
อ๋อไอที่แข่งเอ
มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา กินก่อน อืมดูดีมาก โอเค ก็ทุกคนหลุมเหมือนเดิม
มาถึงสนามบินดอนเมืองเรียบร้อยครับ ก็ หน้าก็ฉ่ำกันเลย
อ่ะเปิด
ฉ่ำฉ่ำ
พูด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 ชื่อช่องด้วยเลย
ฉ่ำเลย นะครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่แล้วนะครับเอาไม่ใช่พรุ่งนี้สิวันนี้แหละวันนี้แหละเดี๋ยว
ยาวมาก
พวกเราเตรียมตัวเตรียมตัว ทิ้งกระเป๋ากลับบ้านครับ แล้วก็กลับไปนอน ครับ เดี๋ยว เออเราจะมีสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับว่า มีไปทำอะไรมาบ้าง แล้วก็มีอะไรที่มันเด็ดบ้างเนาะจากที่เราไปเที่ยวมานะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้พวกเราก็ ขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวพักผ่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า
มึงไม่พูดชื่อช่องเลย
อะไรพี่
พูดชื่อช่องเลย พบกับพวกเรา
โอเคเดี๋ยวพี่ตัดเอาแล้วกันพี่
GoHire
แล้วพบกันใหม่กับโกไฮนะครับ
ไปครั้งเดียว เล่าทั้งปี เอ้